ากปลื้มใจมากตั้งกับมรณภาพไปเนี่ยจนร้อยวัน ไม่เคยฝัน ผมเดินทางไปสิงคโปร์ วันที่ยี่สิบเจ็ดเข้าฝันผม ไม่มีอะไร เป็นรูปท่านมานั่งผมก็กราบ มึงไม่เอาเงินให้กูแจกเขาหรือ ผมอ่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวปลา เจ๊จินมาเนี่ยพันชามมาเลี้ยงวันนี้ธรรมดาผมจะเลี้ยงโต๊ะจีนแต่วันนี้ทางวัดเขาเอาบอกว่าทำแบบนี้สะดวกโรงทานนะฮะก็คิดว่าพอแล้ว แต่ท่านพูดอย่างนี้วันนี้เมื่อกี้เอาเงินไป ให้ที่มือแกเลยว่าเนี่ยเงินหลวงปู่นะหนึ่งแสนบาทเดี๋ยวจะแจกให้เป็นฝันถุงกับพ่อแม่พี่น้องที่มางานปู่วันนี้ถือว่าเป็นมงคลนะครับทุกวันนี้เสียดายนะครับท่านอยู่กับเรา ได้ สร้างกุศลมากนะฮะตอนนี้ท่านสิ้นไปแล้วมรณะแล้วก็ยังอยู่กับเรา อยู่ในจิตใจเราเป็นพระอรหันต์นะฮะอริยสงฆ์ผู้เสียสละทำจริงๆให้ทุกคนเมตตาทุกคนนี่แม้แต่สิ้นไปแล้ว ยังมาเข้าฝันอีก มึงไม่เอาเงินให้กูแจกเขาหรือ วันนี้จะทำตามปฏิฐานของหลวงปู่พัดครับแจกด้วยกันทำบุญ ลุย